จันทราอัสดง
สวัสดีครับหยุงนะครับ ในเรื่องจันทราอัสดงพากย์เป็นท่านจอมมารถานไถจิ้นครับ ก็เรื่องนี้ความยากก็อยู่ตรงที่ character เขาค่อนข้างมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายครั้งอยู่เหมือนกันครับ อย่างฉากเปิดเรื่องมาเนี่ยก็เป็นโอ้ท่านจอมมารคือแบบมาแบบร้ายเลย ยิ่งใหญ่อำมหิตมากเลยครับ แต่ว่าพอ ย้อนเวลากลับไปปั๊บ character ก็เปลี่ยนแล้วกลายเป็นเล่าตั้งแต่ตอนที่เขาแบบยังอ่อนแอ โดนคนอื่นรังแกอะไรเงี้ยแต่ก็ ค่อยๆสั่งสมความแค้นความร้ายขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็ เกิดความรักกับนางเอกอีกอะไรเงี้ยฮะหลังจากนั้นก็ยังมีแบบมีไปพบอื่นๆอีก ซึ่ง character ก็เปลี่ยนไปอีก จะเป็นยังไงบ้างก็ฝากติดตามได้ทาง True ID นะครับ กับเรื่องจันทราอัสดงครับ รับรองสนุกแน่นอนครับ
ปราณเซียนบดบังตะวัน คันช่องส่องอดีตซ่อนอยู่ที่นี่ ไม่เลว สุนัขเห็นคนคุ้มกะลาหัวได้ก็ยินดี หมูมีรำข้าวให้กินก็ชื่นมื่นไม่สนสิ่งใด ข้าเอง บนโลกใบนี้คนที่อยากเห็นข้าตายโหง เยอะยิ่งกว่าปลาข้ามแม่น้ำไม่แน่ว่าพอถึงตอนนั้น อาจมีคนมืดฟ้ามัวดิน มายินดีกับท่านถึงที่
พี่เก๋กนิกาอยู่ยงศิลป์ค่ะ พากย์เป็นหลีซูซู แล้วก็ยังมีเยซีอู้กับซังจิว ซึ่งเป็นตัวละครเดียวกันแต่ว่าคนละชื่อ ตัวละครหลักก็คือหลีซูซูนะคะ คือจริงๆแล้วได้รับภารกิจที่จะต้องมายับยั้งตัวมารซึ่งก็คือตัวพระเอกของเรื่องนี้ แล้วก็จะมีความเกี่ยวพันซับซ้อนกันทั้งรักทั้งแค้น ก็จะมีตัวละครที่แยกย่อยออกไปอีก เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นหลายชาติหลายภพซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ดังมากในเมืองจีน แล้วก็เชื่อว่ามีคนรอชมอยู่เยอะมากๆ เป็นซีรีส์ที่สนุกมากค่ะ มีความซับซ้อนของเรื่องราวของรายละเอียดเยอะมากเลย รู้สึกดีใจมากที่ได้มีส่วนร่วมกับซีรีส์ดังๆเรื่องนี้นะคะ ได้พากย์เป็นหลีซูซูก็รู้สึกภูมิใจค่ะ อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆ แล้ว ทั้งตัวฐานไถจิ้นและตัวหลีซูซูเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากๆ
ตกลงแล้วชิ้นไหนคือกระดูกมารล่ะ ไม่เห็นคลำเจอกระดูกชิ้นไหนที่ต่างออกไปเลย เจ้าเป็นคนของข้า วันๆเอาแต่คุกเข่าข้างนอกคนผ่านไปมาไม่ขายหน้าข้าเหรอ ท่านพ่อ พวกท่านส่งข้ากลับมาต้องคิดไม่ถึงแน่ ลูกสาวท่าน กับจอมมาร ต้องนอนคลุมโปงด้วยกัน
สวัสดีครับ ผมณติ่งนะครับ ผมพากย์เรื่องจันทราอัสดงเป็นตัวเสียนจื่อครับ เสียนจื่อนี้ก็เป็นพ่อของซูซู เป็นพ่อที่ ใจดี มีวิทยายุทธเป็นซีรีส์ที่มีภาพสวย CG อลังการมาก ฝากติดตามชมนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่ หนังสนุกซีรีส์ดีที่ True ID ครับ ก็ดี ชิงคันช่องเทพส่องถึงอดีตตามเป็นฝีมือซูซูนี่คือวาสนาลิขิตของซูซูเจ้าจงจำไว้ ฐานไถจิ้น เขาเกิดมาจากครรภ์มาร มีกระดูกมารติดตัวหากกายหยาบตายกระดูกมารจะตื่นขึ้นเขาจะกลายเป็นร่างมารทันทีฉะนั้นเจ้าต้องหาวิธีทำลายกระดูกมารทิ้งก่อน ถึงจะสังหารเขาได้อย่างสมบูรณ์
สวัสดีค่ะทุกคนพี่พานะคะ พี่พาได้รับเกียรติให้พากย์เป็นตัวละครเพียนหรานในเรื่องจันทราอัสดงค่ะทุกคนค่ะ ที่สำคัญพี่พาชอบตัวละครตัวนี้มากๆพี่พารู้สึกว่าน้องเขาน่ารักมีเสน่ห์สวย ยิ่งมองก็ยิ่งหลงค่ะทุกคนค่ะ และที่สำคัญ character ของเขาในเรื่องนี้อ่ะค่อนข้างจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนค่ะทุกคน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่า ไปดูกันค่ะ ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากๆค่ะ อยู่ที่ช่อง True ID นะคะทุกคน คือมันดีมากที่สำคัญดีใจมากๆที่ได้พากย์ร่วมกับพี่เก๋กนิกาอยู่ยงศิลป์อีกครั้งค่ะ พี่เก๋ซึ่งเป็นเสียงนางเอกไอดอลของพี่พาเองค่ะ เห็นไหมเสียงแบบก็เลยได้เป็นนางเอกเหมือนพี่เก๋เลย <laughs> ดีใจ บ๊ายบาย ขอบพระคุณมากนะคะ ยังไงก็ช่วยติดตามจันทราอัสดงช่อง True ID ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หันไถจิ้น ท่านเป็นกษัตริย์เจ้าแคว้นทั้งแคว้นจิงเป็นของท่าน ท่านไม่หยุด แล้วพวกข้าที่เป็นลูกน้องก็ต้องไม่หยุดหรือไง ข้าไม่หยุดมา80 วันแล้วนะ กษัตริย์แคว้นเซิ่งไร้คุณธรรม เจ้ารู้ดีกว่าใครหน้าไหน แคว้นจิงชนะ ราษฎรแคว้นเซิ่ง ก็มีแต่ชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆ ข้าเห็นว่าที่จริงฝ่าบาทก็ไม่ได้จิตใจเลวร้าย ถึงได้ตัดสินใจ มาลงหลักปักฐานที่นี่
สวัสดีครับ อาเกียงครับ พากย์เป็นเยี่ยเซี่ยว คุณพ่อใจดี คือตัวละครที่อาเกียงต้องรับผิดชอบให้เสียงเนี่ย เป็นตัวละครที่อบอุ่น พอฟังเสียงแล้ว คนดูจะรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รักพ่อคนนี้ขึ้นมาทันทีเลย จันทราอัสดง ทาง True ID เท่านั้น จะหมายถึงไอ้นี่เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลนะ พ่อสบายดี พวกนี้เอาไว้ใช้เล่นละครเฉยๆ เจ้าบาฐานไถจิ้นนั่นจะบีบให้ตำแหน่งพ่อนะ พ่อก็เลยให้เจออีกกราบทูลไปว่า พ่อบาดเจ็บทุกวันได้แต่นอนน้ำลายฟูมปากบนเตียง เป็นอัมพาตปัญญาอ่อน พิการ สรุปก็คืออย่ามาคิดเล่นอุบายกับพ่อ
สวัสดีค่ะทุกคน พี่กบประพัชยาเทพสงเคราะห์นะคะ เรื่องจันทราอัสดงนะคะ พี่กบก็พากย์เป็นตัวซื่ออิงค่ะ ซึ่งซื่ออิงนะคะ นางจะเป็นมือขวาของฐานไหจิ้นค่ะ มีความร้ายๆเยือกเย็น แล้วก็มีความขิงเจ้านายมากว่าเจ้านายฉันเนี่ยเจ๋งที่สุด ดีที่สุดเลิศที่สุด ยังไงก็ต้องชนะแน่นอน ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทในการพากย์ของพี่กบอีกเรื่องหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องจันทราอัสดงของพวกเราด้วยนะคะทาง True ID ค่ะ หวังว่าจะสนุกกับเรื่องนี้นะคะ รับรองว่าเข้มข้นทุกตอนเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ขอแค่เราตามหาคันมารกลับมา คืนชีพเหนือหัว ก็จะฟื้นฟูเหวร้างได้
สวัสดีครับก๊อฟธนกฤษเอ็นดูรัศมีนะครับผมวันนี้ก็รับหน้าที่ให้เสียงตัวละครเซียวลินในเรื่องจันทราอัสดงนั่นเองครับ สำหรับเรื่องนี้การรับบทหน้าที่เซียวลินนั้นก็ มีความยากง่ายหลากหลายรูปแบบครับมีทั้งจังหวะที่เขาเข้ม จังหวะที่เขาอ่อน เวลาเขาแบบอยู่กับคนรักอยู่กับคนที่เขาชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะ smooth smooth แต่เวลาเขานำคนในพรรคหรือว่านำแบบแม่ทัพอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีความแข็งแกร่ง มีความดุดัน มีความเข้มแข็ง แล้วก็เป็นการพากย์ที่มีหลากหลายอารมณ์ มีหลากหลาย mood ในเรื่องมากๆ อยากจะฝากให้ทุกคนมาติดตามเรื่องจันทราอัสดงนะครับผมทาง True ID ครับผม
คุณหนูรอง เลิกเล่นละครได้แล้ว ข้าเซียวหลินชาตินี้ปักใจรักเยี่ยปิงฉางเพียงผู้เดียว ไม่มีทางคิดอะไรกับเจ้า เมื่อครู่นี้ที่ช่วยเจ้าก็เพราะคุณธรรม ขอให้เจ้าทำตัวดีๆ ขอลา
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆซีรีส์เรื่องจันทราอัสดงทุกท่านนะครับผมแดนกรวิทย์นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับจันทราอัสดงผมพากย์เป็นตัวละครที่ชื่อชิงอุ๋ยแล้วก็ตัวละครแวดล้อมอีกมากมายเลยนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่จะมีความสนุกสนานนะครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับสนุกจริงๆครับผม
ท่านพ่อ พี่ใหญ่เกียจคร้านแต่ร่ำรวยได้ นั่นคือโชคของเขา ตอนนี้ข้าแบกชื่อหัวหน้าครอบครัวไว้บนบ่า ฉะนั้นเรื่องของสกุลเยี่ยข้ายอมแบกไว้บนบ่าด้วย เรื่องของต้าเซิงเรื่องของใต้ล่าก็เช่นเดียวกัน สุภาพชนแบกรับหน้าที่โดยไม่ลังเลข้าไม่มีทางบั่นทอนตัวเองแน่
สวัสดีครับ พี่โอครับ สุวิวัฒน์วัฒนาพิริยะอมร พากย์เรื่องจันทราอัสดง ในเรื่องนี้พากย์เป็นไปอี ซึ่งเป็นมือขวาของพระเอกนะครับ ก็จะคอยรับคำสั่งจากพระเอกแล้วก็เป็นฝ่ายบู๊ แล้วก็อีกตัวละครสำคัญก็คือเจ้าโยครับ เป็นเจ้าสำนัก แล้วก็เป็นลุงของนางเอกด้วยนะครับ ตัวละครตัวนี้มีความสำคัญมากทีเดียว ถ้าใครติดตามตั้งแต่ต้นก็จะรู้ว่าตัวละครตัวนี้สำคัญแค่ไหนนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นแนวแฟนซี เวทมนต์สนุกมากทีเดียวครับรับรองว่า ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ติดตามชมกันได้นะครับ ในจันทราอัสดงครับ ขอบคุณครับ
ผู้น้อยสายคนเฝ้าเรือเล็กอย่างเข้มงวดหน่วยลาดตระเวนเย่ออิงยังไม่เห็นคนกระโดดน้ำ เยี่ยสีอู้ต้องยังอยู่บนเรือแน่ ขอองค์ชายออกคำสั่งค้นหาตามห้องโดยสารพญามารอย่างเจ้าจะฆ่าก็ฆ่า เหตุใดต้องมาหยอกเย้าข้าด้วย พฤติกรรมเช่นนี้ เทียบหมูหมายังไม่ได้
ผมหนึ่งภัทรวุฒิสมุทรนาวีนะครับ ได้พากย์2ตัวละครนะครับในเรื่องนี้เด่นๆก็คือตัวผังอีจือกับหมิงหลาง ซึ่ง2ตัวละครเนี่ยโอ้โหเรียกว่า character ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ตัวผังอีจือนี่ก็จะแบบเป็นหนุ่มหล่อด้วยนะครับ แล้วก็เขาเก่งมีวิทยายุทธเก่งเรื่องของการทำนายดวงโชคชะตาอะไรแบบนี้มีอารมณ์ที่สนุกสนานขี้เล่น แล้วก็สดใสร่าเริง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือหมิงหลางนี่โอ้โหหมิงหลางนี่เป็นตัวร้ายเลย ตัวร้ายแต่ว่าก็หล่อ <laughs> หล่อแบบหล่อร้ายนะครับ บทที่น่าท้าทายของการพากย์ด้วย เพราะว่าเขาจะต้องหล่อด้วยแล้วก็ร้ายด้วย เราต้องให้เสียงที่ให้ตรงกับ character ของเขาโดยเป็นธรรมชาติที่สุดทั้งสองตัวละครเลยนี่ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เรื่องนี้จันทราอัสดง ทาง True ID ขอให้มีความสุขในการดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เมื่อครู่ข้าดูดวงให้พวกเขา เดากันซิว่าเป็นอย่างไร พบน้ำเจอลาภ ตื่นใจไร้ภัย มหามงคลเลย ให้ตายเถอะเลิกกังวลได้แล้ว ไม่ได้ว่าคุณหนูรองถูกพาไปแคว้นจริง เพื่อเสพสุขการเป็นฮองเฮาก็ได้ ตลอดมานี้ลูกเป็นคำแทงใจหนึ่งที่อยากถามท่าน หากปีนาโรเฟยไม่ได้คลอดยาก ฐานไถจิ้นถือกำเนิดอย่างปลอดภัย วันนี้ คนที่ท่านฝากฝังแผ่นดินด้วย ยังจะเป็นข้าหรือไม่
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่สัน พากย์เป็น เยี่ยฝูหยาในเรื่องจันทราอัสดงค่ะ เยี่ยฝูหยาเป็นศิษย์ของนางเอกค่ะ เป็นคนน่ารัก นิสัยร่าเริง ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตั้งแต่ข้ากลับอาจารย์เข้าสำนัก ก็ได้ยินว่าสำนักเหิงหยางของเรามีอาจารย์อเล็ก ผู้มีกายวิญญาณไร้มลทิน แต่ท่านกักตนอยู่ตลอด ได้แต่เห็นเมฆาอัศนีก้อนนั้นข้าอยากรู้อยากเห็นที่สุด แต่เมื่อครู่ได้เห็นท่านไม่รู้ว่าเพราะอะไร รู้สึกว่าคุณตาเป็นอย่างยิ่งเลย
สวัสดีค่ะ แก่นธันวาภักดีอำนาจนะคะ แก่นก็ได้พากย์เป็นปิงฉางนะคะ หรือว่าเทียนหวนนั่นเองนะคะ ปิงฉางจะเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยอ่อนโยนนะคะ น่ารัก ดูไม่มีอะไรแต่ว่ามีอะไรเยอะมากนะคะ มีหักมุมอยู่ค่อนข้างหลายจุดด้วยกันนะคะ คือมีหลายรสในผู้หญิงคนนี้ในหน้าตาสวยๆของเขาที่หลายๆคนอาจจะเดาไม่ออกนะคะ ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ จันทราอัสดงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เวลานี้ราษฎรเดือดดาลต่อให้ฝ่าบาทจะไม่จัดการข้าปิงฉางเป็นคนสกุลเยี่ยคงยากที่จะหนีพ้นเคราะห์ปิงฉางตายไปไม่เสียดายแต่ข้ากลัวว่าพอจากไปแล้วข้างกายองค์ชายจะไร้คนดูแลอีก ต่อให้ต้องตาย ข้าก็อยากตายเคียงข้างองค์ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และขอแนะนำสองผู้พากย์นะครับที่สร้างสีสันในเรื่องจันทราอัสดงนะครับ คนแรกคือน้องสตางค์ครับ
ค่ะสตางค์นะคะ กุลธิดาประทุมทิพย์ค่ะ พากย์เป็นตัวละครเทพธิดาลี่เออร์แล้วก็พี่สาวของเนียนไปอีค่ะ เรื่องนี้พากย์สนุกมากๆค่ะ แม้กระทั่งตัวละครที่อยู่รอบๆตัวพระนางก็ช่วยสร้างสีสันได้ดีมากๆค่ะ ดูไปสนุกไปพากย์ไปก็เหมือนคนดูค่ะอินมาก
เหมือนว่าเสินจินจะไม่ได้ชอบอะไรนะ แล้วก็ไม่ชอบให้คนเข้าใกล้ ปกติแล้วไม่ฝึกทหารก็ออกรบ ตรากตรำยิ่งนัก ดังนั้นเทพธิดาเทียนฮวนมักจะใช้หญ้าศักดิ์สิทธิ์มาเคี่ยวน้ำทำยาบำรุงร่างกายแล้วก็ ไปหวีเป็นเจ้าคนทึ่ม รู้จักแต่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ไหนเลยจะคุยเรื่องพวกนี้ แต่ว่านะ องค์ชายหน้าตาเป็นอย่างไรไม่สำคัญข้าแค่อยากรู้ว่าเขาชอบแบบไหนจริงหรือไม่พี่น้องทั้งหลาย
สวัสดีครับ ผมกฤษชัยนวัฒน์ศิริเวชนะครับ พากย์เป็นมหาเทพกาลเวลาจี้เจ๋อครับผม เป็นตัวละครที่มีทั้งความขี้เล่นและความสุขุมในตัวเดียวครับทำให้เวลาพากย์นี่ได้หลาย feel มากเลยครับ
สงครามเทพมาเลี่ยงไม่ได้ ขณะนี้ข้ายังมองเหตุและผลไม่ทะลุ ระหว่างเจ้ากับดอกชายขุนเขา ก็มีวาสนากันช่วงหนึ่ง เหลียนหวา เจ้าเลี่ยงภัยไปบำเพ็ญที่โลกมนุษย์ก่อนเถอะพ่อข้าวใหม่ปลามันเพิ่งจุดเทียนเข้าหอ หักใจทิ้งภรรยาคนงาม แล้วออกมาข้างนอกได้ยังไง
ครับ สวัสดีอีกครั้งครับ และผมพี่โรจน์ครับ หรือว่าปัทมมนตรีศิริเวชครับ เรื่องนี้ก็จะพากย์รับบทเป็นจิงเมี่ยครับ ซึ่งออกน้อยแต่100%ครับ พากย์เต็มที่ครับ เรื่องนี้ฉีกบทบาทจากที่ชอบตลกหรือว่าตัวนิ่งๆ เรื่องนี้ลองไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
รีบทำงานสิ ปีหน้าตอนอยู่เมืองหลวงจิงคราวก่อน กระดูกมารไม่ตอบสนองต่อปราณมารของเราเลย เจ้าว่าคันมารของเหนือหัว เลือกมาได้ยังไงกัน เนรคุณเหนือหัวก็ช่างเถอะ ยังคลั่งราคะจนเสียสติทำกระดูกมารหายไป
เรื่องนี้เป็นการทำงานที่ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์ฟอร์มใหญ่ที่สุดของปีนี้ เป็นการทำงานซึ่งร่วมกับ True Vision ก็ต้องขอขอบคุณทาง True Vision ด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจทีมงาน Master Studio ของเราที่ได้ทำงานสเกลใหญ่ๆ เราเองเราก็จัดเต็มกลับไปเช่นเดียวกันครับ ผู้พากย์สำหรับซีรีส์เรื่องนี้น่าจะตกอยู่ประมาณ 16 คนได้นะครับ แล้วก็เราทำงานกันอย่างตั้งใจจริงๆครับ แล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูตลอดเวลา อยากจะฝากติดตามด้วยนะครับ เรื่องนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ เป็นซีรีส์ที่ฟอร์มใหญ่ที่สุดของปีนี้แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอฟเฟกต์ทุกอย่างอลังการมากครับ ฝากด้วยนะครับกับเรื่อง
จันทรา
จันทราอัสดง
จันทราอัสดง
อัสดงทาง
ทาง
ทาง
True
True ID
True ID
ID
พลาดไม่ได้ครับ รับรองสนุกแน่ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย